อ่ะโอเคมานะ ตอนนี้เราจะทบทวนแบบ เร่งด่วนเลยนะครับเกี่ยวกับการเกิดภาพ ทั้งสี่อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นกระจกเว้ากระจกนูนเลนส์เว้าเลนส์นูนอ่ะมาดูกันนะ ขั้นต้นการเกิดภาพจะต้องมีอย่างน้อยกี่รังสีมาตัดกันนะครับ จะต้องมีรังสีอย่างน้อย กี่รังสีกี่เส้นอ่ะ <laughs> ครูลืมเปิดไมค์หรือไงเนี่ย <laughs> อ่าสองเส้นนะครับมาตัดกัน กระจกเว้าครูจะขอให้ด้านสะท้อนอยู่ด้านซ้ายมือนะด้านซ้ายมือด้านนี้ อ่ะโอเคเหมือนเดิม วาดด้านเว้าและมีเส้นแกนมุกสำคัญตัดผ่านแนวนอนตรงกลาง จากนั้นให้กำหนดจุด C อ่าจุดศูนย์กลางความโค้ง อ่าแบ่งครึ่งระหว่างจุด C นี้ กับจุด อ่าของกระจก แบ่งครึ่งนะครับ อ่าพยายามให้ครึ่งได้มากที่สุดอันนี้เป็น F หลังจากนั้นวาดวัตถุเป็นเส้นอ่าเป็นลูกศรชี้ขึ้น อย่างนี้ประมาณนี้ เปลี่ยนสีดีกว่ารู้สึกเบื่อ เอาเป็นสีแดงอ่ะ นี่ปั๊บ อย่างน้อยต้องมีรังสีสองเส้นเราใช้สองรังสีนั่นก็คือเข้าขนานออกโฟเข้า C ออก C จำได้เนาะ อ่า ใครจำได้ลองทำไปด้วยกันก็ได้นะครับเดี๋ยวครูขอ copy หน้านี้เข้าไปก่อนอ่า copy คัดลอกหน้าชึบ อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย อ่า ทำไม ทำไมหายากเออเจอสักที ทำสำเนาอ่ะ มา เส้นแรกเข้าขนานออกโฟ อ่าอันนี้เข้าขนานต้องถึงกระจกก่อนนะครับถึงจะสะท้อนนะ เออออกโฟก็สะท้อนมาออกโฟกัสนี่ เข้าขนานออกโฟ อีกเส้นหนึ่งเข้า C ออก C เอาเปลี่ยนเป็นสีฟ้า ออกจากจุดเดียวกันตลอดนะครับ นี่เข้า C ออก C จริงๆมันทับกันอ่ามันเป็นเส้นเดียวกันเป๊ะๆเลยนะครับ นี่เข้า C ออก C ได้แล้วเนาะ เส้นแรกเข้าขนานออกโฟนี่เข้าขนานกับเส้นแกนมุกแล้วก็สะท้อนออกจุดโฟกัส เข้า C ออก C ภาพตัดกันอ่ารังสีสะท้อนตัดกันที่ตรงนี้ อ่าตรงสีเขียวๆนี้ นี่ เกิดเป็นภาพ แสงออกจากหัวลูกศรดังนั้นจุดตัดก็ต้องเป็นหัวลูกศรด้วยแล้วก็ลากขึ้นมาปุ๊บ จะได้ภาพเสมือนหัวกลับ อ่าให้ภาพจริงภาพจริง เพราะรังสีตัดกันจริงนะครับภาพจริงหัวกลับขนาดเล็กกว่าวัตถุ อ่ะประมาณนี้ ใช้สองเส้นนะ อ่า รูปต่อไปลองย้ายวัตถุมานิดนึง ย้ายมาอยู่ตรง C ตรงนี้ อ่ะ copy หน้าหน่อย ทำสำเนา โอเค สองเส้นเข้าขนานออกโฟไม่รอช้า เลยแล้วกันเปลี่ยนสีออกเหลืองๆนิดนึง เข้าขนาน โอเค ออกโฟ ชึบ เข้า C ออก C ลากจากหัวลูกศรมาเข้า C นี่ ชึบ ออก C ก็คือย้อนกลับไปเส้นเดิม เส้นขาออก เส้นขาออกตัดกันที่ตรงนี้อ่าตรงเหนือจุด C ตรงนี้ ดังนั้นให้วัตถุเป็นสีแดงซึ่งถูกทับไปแล้ว ภาพเป็นสีเขียว อ่า ไม่ใช่สีเขียวซะหน่อย สีออกฟ้าๆนี่ เกิดภาพตรงนี้นะครับ เอาเป็นหมึกดูเข้มๆนิดนึง อ่ะ เผื่อใครอยากลองไปวาดเองที่บ้าน อ่า เราจะเช็คยังไงว่าเราวาดถูกหรือยัง หนูก็พิมพ์ใน Google หาว่าภาพจากกระจกเว้า นี่วัตถุอยู่ที่ C เห็นปะ อ่า อันกลางนี้ วัตถุอยู่ที่ C มีสองเส้นเหมือนเราเลย เข้าขนานออกโฟ แล้วก็เข้า C ออก C เกิดเป็นภาพจริงหัวกลับขนาดเท่าวัตถุนี่วาดถูกแล้ว อ่ะ ลองไปต่อนะครับ ย้ายตรงนี้ปั๊บ ชึบ ย้ายวัตถุให้มาอยู่ระหว่าง C กับ F รู้สึกว่าภาพนี้จะต้องเว้นพื้นที่ด้านซ้ายมือไว้เยอะๆ เดี๋ยวครูย่อนิดนึง ย่อ ชึบ อืม มา เว้นไว้เยอะๆ มา วาดสองเส้นเหมือนเดิม ใครอยากจำได้วาดไปด้วยกันนะ เข้าขนาน ออกโฟ ชึบ นี่ และเข้า C ออก C อ่า เข้า C นี่ ปึ๊บ ออก C ก็คือสะท้อนย้อนไปเส้นเดิม ชึบ หนูจะสังเกตว่ารังสีขาออก อ่า รังสีขาออก มันยิ่งไกลจากกระจกจะยิ่งแคบลงเรื่อยๆ แต่ตอนนี้มันยังไม่ตัดกัน ดังนั้นต่อไปอีกนิดนึง มันจะแคบ แคบ แคบ จนตัดกันที่จุดจุดหนึ่งนั่นเอง อย่างนี้เห็นเนาะ ภาพ อ่า วัตถุเป็นสีแดงตรงนี้ อ่า ภาพให้เป็นสีออกเขียวๆแล้วกัน นี่ ภาพเป็นตัวนี้ เป็นภาพจริงหัวกลับขนาดเล็กกว่าวัตถุนะครับ เอ้ย เล็กอะไรล่ะ ใหญ่ไปเลอะไปล่าอย่างนี้ ใหญ่กว่าวัตถุนะ สีเขียวนี่คือภาพ เช็คซิว่าถูกหรือยังอ่าไปเช็คกับ เฉลยนี่ นี่ วัตถุอยู่ระหว่าง C กับ F ทำให้เกิดภาพจริงหัวกลับขนาดใหญ่กว่าวัตถุ ตารางช่องกลาง โอเคนะประมาณนี้ รูปต่อไปที่ควรจะรู้นะครับอ่า ครูลบอันนี้แล้วกัน อ่ะไม่ต้องลบก็ได้ copy หน้าก็ได้นะ ทำสำเนาชึบ นี่เราจะย้ายย้ายวัตถุไปอยู่จุด F บ้าง อันนี้ครูไม่เคยสอนในห้องนะครับเพราะกะว่าเวลามันอาจจะไม่ทัน แต่ตรงนี้มันมีเวลาแล้วก็สอนเลยแล้วกันวัตถุอยู่ตรง F อ่า ภาพก็เกิดจากรังสีสองเส้นเหมือนเดิมเข้าขนานออกโฟโอ้โห ไอ้นี่หน่อยก็ไม่ได้อ่ะโอเค เข้าขนานออกโฟ ออกสักโค้งใช่นะ นี่เข้าขนานออกโฟ และอีกเส้นหนึ่งสีเขียวเข้า C ออก C นี่ปุ๊บ นี่ เข้า C ออก C สังเกตว่าเส้นที่ พุ่งออกและเส้นที่พุ่งเข้า มันดู อ่ะขออภัยเส้นสีเขียวและเส้นสีส้มสีส้มอะไรสีเหลือง ที่เป็นขาออกนะเส้นที่เป็นขาออกของสีเขียวคืออันนี้ใช่ไหม กับสีเหลืองที่เป็นขาออกคืออันนี้ สองเส้นนี้มันขนานกัน ถ้าวาดสวยๆมันจะดูขนานกันเลยนะครับ ดังนั้นเส้นขนานมันจะตัดกันไหมเด็กๆเส้นขนานมีวันตัดกันไหมจ๊ะ จากสุภาษิตไม่รู้ว่าสุภาษิตจริงๆหรือเปล่า ความรักของเราเปรียบดังเส้นขนาน นี่มันจะไม่ตัดกันมันจะไม่มีวันมาเจอกัน แต่ในทางทฤษฎีแล้วเขาบอกว่าเส้นขนานเนี่ยตัดกัน ที่ ระยะอนันต์หรือระยะไกลๆนั่นเอง หนูลองไปดูทางรถไฟก็ได้ทางรถไฟเนี่ยมันขนานกันอยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าหนูดูที่ไกลมากๆหนูจะเห็นทางรถไฟมันค่อยๆแคบ แคบแคบแคบเข้าหากันและเหมือนจะเป็นจุดเดียวกันที่ระยะอนันต์ นี่คือทฤษฎีของทางคู่ขนานนะครับ ภาพจะเกิดเมื่อรังสีมาตัดกันดังนั้นภาพจึงเกิด ที่ ระยะ เส้นขนานตัดกันที่ระยะอนันต์เข้าใจเนาะ ภาพเกิดที่ระยะอนันต์หรือพูดอีกอย่างว่าภาพเกิดไม่ชัดเจนก็ได้ เพราะเราจะไปมองภาพยังไงอะที่ระยะอนันต์เนี่ยมันไม่ชัดเจนนะ โอเคนะ อ่ะกระจกเว้าจะประมาณนี้นะครับต่อไปกระจกนูน กระจกนูนไม่ยาก อาจารย์ก็พูดไม่ยากตลอด จริงนะจริง อ่ากระจกเว้าจะทำหน้าที่รวมแสงนะครับ ถ้าแสงมาตกกระทบเนี่ย ส่วนใหญ่ จะรวมแสงเข้ามาที่จุดจุดหนึ่ง แต่กระจกนูน มันจะกระจายแสงออกจากตัว นะ กระจายแสงออกไป วาดกระจกนูนก่อน หลังจากนั้น วาดเส้นแกนมุกสำคัญลากผ่านกึ่งกลางของ แนว กึ่งกลางกระจกนะครับ แนวนอนนะ อ่ะเหมือนเดิม แต่ทีนี้ ศูนย์กลางความโค้งมันจะอยู่ข้างหลังกระจกแล้ว อ่า มันจะไม่ได้อยู่ฝั่งนี้แล้วนะ โอเคนะ ศูนย์กลางความโค้งอยู่ข้างหลังกระจก แบ่งครึ่ง ศูนย์กลางความโค้งคือ C นะครับ แบ่งครึ่งระหว่าง C กับกระจกก็จะได้ F อีกทีหนึ่ง อ่ะ ทีนี้วางวัตถุไว้ด้านหน้ากระจก ขอวัตถุสีแดงครับ มานี่ ปึ๊บลากใหญ่ๆนิดนึงนะ เผื่อใครจะวาดตามลากใหญ่ๆนิดนึง อ่ะ ต่อไป ใช้สองเส้นเหมือนเดิมนะครับ คือหนึ่งเข้าขนานออกโฟเอาเป็นเส้นสีเหลือง เข้าขนานกับเส้นแกนมุกนี่ปุ๊บ ออกโฟ แต่ทีนี้การสะท้อน มันไม่มีโฟฝั่งเดียวกับวัตถุให้มาออกโฟฝั่งนี้แล้ว มันมีแต่ฝั่งนี้ทำยังไงล่ะ อ่าเข้าขนานออกโฟก็คือออกผ่านแนวโฟกัสของอีกฝั่งหนึ่งอย่างนี้เลย ตึ๊บอย่างนี้นะครับ ลากเส้นมา ให้มันผ่านแนวโฟกัสให้ได้ ครูอาจจะ ลากเส้นไม่ค่อยตรงโอ๊ยลบหมดเลยเว้ย อ่าเดี๋ยวครูพยายามลากเส้นปะให้มันตรง ชึบ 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 ก็ไม่ตรงอยู่ดีค่ะสมมุติว่าตรงนะสมมุติว่าตรง นี่คือเข้าขนานออกโฟ มันกระจายแสงออกจากจุดโฟกัส นะครับ ออกจากจุดโฟกัส ต่อไป อีกเส้นหนึ่งเข้า C ออก C ขอเส้นส้มๆอ่ะ ให้หนูทาบไม้บรรทัดจากหัววัตถุหัวลูกศรเนี่ยทาบไปยังจุด C ไปเลยนี่ปึ๊บ อ่ะ ลากเข้ามาลากเข้ามานี่คือเข้า C เส้นนี้เข้า C นะ ออก C ก็คือ ออกผ่านแนว C หรือก็คือออกผ่านแนวเดิมนั่นเอง ชึบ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  แล้วก็ออกไปปึ๊บนี่ออกให้มันเป็นเส้นเดียวกัน เข้า C ออก C จะเห็นว่ารังสีขาออก นี่ขาออก ขาออก ยิ่งไกลกระจกยิ่งบานออกเรื่อยๆ มันไม่ตัดกันแน่ ถ้าด้านหน้ากระจกรังสีบานออกจากกัน ต่อมาด้านในกระจก ด้านหลังกระจกน่ะ น่าจะมีรังสีหุบเข้าหากัน เออ เป็นจริงด้วย รังสีนี้ต่อออกจากรังสีขาออกเท่านั้นนะ อย่าลืมนะครับ ต่อออก ต่อจากรังสีขาออกเท่านั้น อ่า จะได้ว่าเกิดการตัดกัน ต้องพูดว่าเสมือนมาตัดกันที่จุดจุดหนึ่งหลังกระจก เป็นภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเล็ก ประมาณนี้นะ ไม่ว่าจะวางวัตถุไว้ตรงไหน กระจกนูนก็จะได้แค่ภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุนะครับ ยิ่งวางใกล้กระจกนูน วัตถุยิ่งดูใหญ่ขึ้น แต่ไม่มีทางใหญ่ไปกว่าวัตถุจริงแน่นอน ไม่เชื่อใช่ไหม ถ้าหนูไม่เชื่อ งั้นเราต้องลองวาดดู อ่ะ เชื่อแล้วค่ะ ขอร้องอย่าทรมานหนูอีกเลย อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ ชึบชึบ อ่ะ วาดวัตถุไว้วางอยู่ข้างหน้ากระจกอย่างนี้เลย เออ ประจันหน้าเลย เสร็จปั๊บเข้าขนานออกโฟเหมือนเดิม เข้าขนาน ชึบนี่ ออกโฟให้ลากไม้บรรทัดไป นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ออกโฟ เออ อยากย้ายซะหน่อยจัง อ่ะ ย้ายสักนิดนึง มันไม่ได้ มันไม่ได้ที่ เออ ประมาณนี้ อ่ะ เข้าขนานออกโฟนะ อีกเส้นหนึ่งเข้า C ออก C ลากไม้บรรทัดมาได้เลย จึ๊บ จากหัวลูกศรไปถึงจุด C แล้วเป็นเส้นปะเฉพาะตัวหน้ากระจกนะครับ นี่เข้า C ออก C จึ๊บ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  แล้วก็พุ่งออกไปปุ๊บนี่ เกิดการตัดกันที่หน้าด้านในกระจก อ่า เกิดภาพด้านในกระจกอีกแล้ว นี่ ตัดกันตรงไหนก็เป็นหัวลูกศรตรงนั้น จะเห็นว่าภาพมันใหญ่ขึ้นมา ใหญ่เกินครึ่งของวัตถุแล้ว แต่ถ้าวัตถุมันอยู่ไกล นี่ภาพยังใหญ่ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของวัตถุเลย เห็นเนาะ ยิ่งใกล้ภาพจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่มีทางใหญ่ไปกว่าวัตถุแน่นอน นี่คือลักษณะเฉพาะของกระจกนูนนะครับ อ่ะ ต่อไปกระจกเว้านะ เอ้ยกระจกเว้าไปแล้วนี่ เลนส์เว้าเลนส์นูน มาดูเลนส์นูนกันก่อน เลนส์นูนทำหน้าที่รวมแสงนะ ทำหน้าที่รวมแสง ถ้าแสงมาจากดวงอาทิตย์หนูน่าจะเคยเล่น อ่า แสงมาจากดวงอาทิตย์หรือมาจากดวงดาวที่ไกลมากๆมันจะเป็นแสงขนานมา มันจะเป็นแสงขนานเข้าหาเลนส์นูนมาอย่างนี้ แล้วแสงขนานเนี่ยมันจะถูกรวมไปที่จุดโฟกัสนั่นเองนะครับ โอเคนะ เลนส์นูนวาดเริ่มต้นยังไงวาดด้วยกันก็ได้นะครับ ก่อนอื่นวาดเลนส์ก่อน เรื่องนี้เราศึกษาเลนส์บางนะครับ ดังนั้นไม่อยากให้วาดเลนส์หนาจนเกินไป เลนส์บางคำนวณง่ายกว่าเลนส์หนานะ เราอยู่ระดับม.ปลาย เอาเฉพาะเลนส์บางก็พอ วาดเส้นแกนมุกสำคัญนี่ตัดแนวนอนนะครับ ข้อสำคัญเรื่องนี้นิดนึง จะต้องมีเส้นแนวกลางแนวตั้งด้วยนะ กึ่งกลางเลนแนวตั้ง ไอตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย จะวาดเป็นเส้นปะก็ได้นะครับ บางที่ก็จะเป็นเส้นปะได้หมดเลย เสร็จแล้วเนื่องจากเลนส์มันคือแก้วใช่ไหมมันใช้สองได้ทั้งสองด้าน จึงมีจุด F และจุด C อ่ามีจุด F ทั้งสองฝั่งนั่นเอง ก่อนอื่นกำหนดจุด C ก่อนดีกว่า จุด C ให้เป็นจุดสีเขียวๆอ่าจุด C นี่ แบ่งครึ่ง C จะได้ F แบ่งครึ่งระหว่าง C กับเลนส์ปุ๊บนี่ ไม่รู้ว่าครึ่งจริงหรือยังอ่ะกะให้พอๆกันกะให้พอๆกันปุ๊บแล้วก็ปุ๊บโอเค แต่ทีนี้สำหรับเรื่องเลนส์ครูจะไม่ค่อยพูดว่าจุด C และเพราะเราจะเปลี่ยนจุด C ไปนิดนึงอ่าจุด C ของเราจะไปอยู่ตรง center ของเกิดอ่าของเลนส์แทนนะครับนะเราจะเปลี่ยนจาก C เปลี่ยนเป็นจุด สอง เอฟ เปลี่ยนเป็นจุด สอง เอฟ โอเคนะอ่าไปต่อนะครับ ถ้าวัตถุอยู่ตรงจุด C พอดีเลยอ่าวัตถุสีชมพูชมพูนี้อยู่ตรงจุด C พอดี จุด สอง เอฟ นะระยะ สอง เอฟ ใช้สองเส้นเหมือนเดิมเข้าขนานออกโฟเข้า C ออก C นะครับ มาดูนะเลนส์นูนนะครับ เข้าขนานก็คือเข้าขนานแกนมุมสำคัญ ทีนี้เรื่องเลนส์มันจะมีการหักเหของแสงใช่ไหมหักเห ก็คือมันเปลี่ยนตัวกลางไป มันไม่ได้วิ่งย้อนกลับมาตัวกลางเดิมนะอันนั้นสะท้อนนะครับ โดยมันจะเลี้ยว เข้าหาจุดโฟกัสนั่นเอง นี่คือเข้าขนานออกโฟ ของเรื่องเลนส์นูนนะ เข้าขนานออกโฟ สังเกตจุดที่เริ่มเลี้ยวก็คือจุด ที่ อยู่บนแนวประกึ่งกลาง แนวตั้งเนี้ย จะเริ่มเลี้ยวตรงนั้นนะอย่าเพิ่งเข้ากระจกมาแล้วเลี้ยวเลยนะครับ หรือพ้นจากกระจกก่อนค่อยเลี้ยวนะเอาให้ถึงตรงกลางแล้วเลี้ยวนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะอีกเส้นหนึ่งเข้า C ออก C ทำยังไง เข้า C ออก C จากจุด C เดิมมันอยู่ด้านฐานเลยใช่ไหมมันอยู่ตรงนี้มันเคยอยู่ตรงนี้ เราเปลี่ยนแล้วจุด C เรากลายเป็นอยู่ตรงนี้แล้วนะ ดังนั้นเข้า C ก็เข้ามาตรงนี้เลยออก C ก็คือออกตรงๆแนวเดิม นี่ลากเป็นเส้นตรงไปเลย ชึบชึบ เข้า C ออก C เรียบร้อย ตัดกันที่ตรงนั้นอ่าด้าน ตรงข้ามกับวัตถุ ให้เป็นสีออกแดงๆนิดนึง ตัดกันที่ตรงนี้ จริงๆครูวาดไม่สวยนะเนี่ยถ้าวาดสวยๆ จะเกิดภาพที่จุด C พอดีเลยนะครับ อืมนะ อ่ะประมาณนี้นะครับ อย่างนี้ก็คือรังสีหักเหมาตัดกันจริง แสดงว่าเกิดภาพจริง หัวกลับ ขนาดเท่ากับวัตถุนะอันนี้ที่ครูรู้เพราะครูเคยเห็นมาก่อนหน้านี้แล้ว เหมือนเดิมหนูสามารถไปพิมพ์ใน Google ได้ว่าภาพจาก เลนส์นูนเป็นยังไงขึ้นมาหมดเลยขึ้นมาทุกแบบทุกระยะนะครับ เลนส์นูน ภาพจากเลนส์นูน นี่ ถ้าวัตถุอยู่ที่จุด C นี่ไง วัตถุอยู่ที่จุด C แสดงว่า ภาพจะอยู่จุด C ด้วย นี่ประมาณนี้ อันกลางเนี่ยนะ อ่ะ เลนส์นูนเป็นเลนส์ที่เกิดภาพจริงได้นะครับ ต่อไป เลนส์นูนถ้าเอาวัตถุมาวางอยู่ด้านหน้าเลนส์พอดี อ่า และน้อยระยะวัตถุนะครับน้อยกว่า F ระยะโฟกัสนะ จะเกิดภาพยังไง มา ก่อนอื่นวาดเข้าขนานออกโฟเหมือนเดิม เข้าขนานออกโฟมันขนานไหมเนี่ย รู้สึกไม่ขนานทุกคน เดี๋ยวครูขอปรับนิดนึง เข้าขนาน โอเค ออกโฟ อ่ะ เข้า C ออก C เป็นสีออกม่วงๆนี่ เข้า C ออก C ชึบ หนูจะเห็นว่ามันดูไม่ตัดกันด้านหน้ากับอ่าด้านหลังนะครับ เพราะมันค่อยๆห่างออกจากกันเรื่อยๆอีกอะอย่างเงี้ยชึบ ดังนั้นถ้าหนูลองย้อนต่อไปด้านเดียวกับวัตถุ เฮ้ย มันค่อยๆเข้าใกล้กันเว้ย ลองต่อเลย เอาต่อมา ต่อจากขาออกนะครับ นี่ต่อมา ต่อมาชึบ ชึบ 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 จะได้ว่า เฮ้ย มันตัดกันด้านหน้าเลนส์ เสมือนตัดกันด้านหน้าเลนส์ จึงได้ว่าถ้าเลนส์นูนส่องวัตถุที่อยู่ใกล้กว่าระยะโฟกัส จะเกิดภาพเสมือนหัวตั้งขนาดใหญ่กว่าวัตถุนะ จินตนาการถึงเวลาไปดูหมอแล้ว แล้วเขาเอาแว่นขยายมาส่องมือ อ่า แบบเดียวกัน เพราะว่าตอนที่เอาแว่นขยายมาส่องมือ เออ ตอนนั้นคือหนูเอาวัตถุไปวางใกล้กับเลนส์มากกว่าระยะโฟกัส มันเลยทำให้หนูเห็นมือขยายขึ้นอะไรประมาณนี้ โอเคนะ สมัยนี้ยังมีดูดวงอย่างนี้อยู่อีกไหม อ่ะ โอเค โอเค นี่คือเลนส์นูนเกิดได้ทั้งภาพจริงและภาพเสมือนนะครับ อ่ะ ต่อไปเลนส์เว้า เลนส์นูนมันจะรวมแสงนะครับ รวมแสงไปที่จุดจุดหนึ่ง แต่เลนส์เว้าจะกระจายแสง อ่า มาดูกันว่ามันกระจายยังไง วาดเลนส์เว้าก่อน อ่า ก่อนอื่นวาดพร้อมกัน เอาลบใหม่วาดใหม่เลยก็ได้ การวาดเลนส์เว้าจะคล้ายๆแกนแอปเปิลนะครับ อ่า วาดแกนแอปเปิลมา ปึ๊บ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  ทำไมกลายเป็นเส้นตรงล่ะ อ่ะ ชึบชึบนี่ ชึบชึบ อ่ะ สมมุติว่าเว้าดีแล้วเว้าสวย วาดเส้นแกนมุกสำคัญตัดกึ่งกลางแนวนอน อีกแล้ว กำหนดจุด C แบ่งครึ่งได้ F อ่า กะให้ครึ่งจริงๆนะ แล้วก็กะให้เท่าๆกันทั้งสองฝั่ง เพราะเลนส์จะส่องฝั่งไหนก็ได้ วางวัตถุไว้ตรงไหน อันนั้นเรียกว่าด้านหน้าเลนส์นะครับ ลองไหมลองวางวัตถุไว้ฝั่งขวามือบ้างไหม ห้องอื่นเออยังไม่เคยลองเลยห้องเราลองห้องแรกไหม จริงๆก็ไม่ยากนะครับ แต่เดี๋ยวจะสับสนนะเอาวัตถุไว้ซ้ายมือก่อน ถ้าวางเลนส์ไว้ และวางวัตถุไว้ตรงนี้แล้วกันระยะไกลกว่า สอง เอฟ นะครับ เอออย่าลืมเลนส์จะต้องมีแนวกึ่งกลางเลนส์ ที่เป็นแนวตั้งด้วย นี่ลากเป็นเส้นปะ มา เส้นแรกเข้าขนานออกโฟ เข้าขนาน เฮ้ย ออกโฟเนื่องจากว่าเลนส์เนี้ยมันกระจายแสงมันกระจายออกจากจุดโฟกัสนะครับ ดังนั้นมันกระจายออกจากแนวโฟกัสฝั่งเดียวกับวัตถุอย่างนี้นะ ชืบอย่างนี้ ใครที่วาดเข้าขนานออกโฟเป็นแบบเลนส์นูนนะครับอย่างนี้นะ ผิดเลยผิดทันทีนะครับ มันไม่ได้รวมแสงอย่างนี้คือรวมแสงเข้าหาจุดโฟกัสไม่ใช่นะ ต้องเข้าขนานออกฝั่งเดียวกันอย่างนี้ออกจากโฟกัสฝั่งเดียวกัน โคตรงอเลย โอเค ถ้าใครมีไม้บรรทัดตีให้เป็นแนวเดียวกันนะไอ้เส้นที่พุ่งออกกับเส้นปะเนี่ยเป็นแนวเดียวกันนะครับ อ่าต่อไป เข้า C ออก C C มันอยู่ตรงกลางใช่ไหม เปลี่ยนเปลี่ยนสี นี่ เข้า C อย่างนี้เลย แล้วก็ออก C ไปตรงๆเลย ชึบ หนูก็จะเห็นว่า รังสีขาออกหรือรังสีหักเห มันไม่ตัดกันแน่นอนด้านหลังกระจกอ่าหลังเลนหลังเลน ดังนั้นต้องย้อนกลับมาย้อนกลับมาด้านหน้าเลน จะเห็นว่าเฮ้ยมันเหมือนเกิดการตัดกันของ รังสี นี่ เกิดเป็นภาพ ภาพเสมือนขนาดเล็กอีกแล้วนะครับ หนูจะเห็นว่าภาพเสมือนขนาดเล็กอันนี้ เกิดได้ในเลนส์ เว้า และ มันเกิดในเลนส์เว้า พูดยังไงดีอ่าเลนส์เว้าเกิดได้เฉพาะภาพเสมือนขนาดเล็กเท่านั้นนะครับ เกิดภาพอย่างอื่นไม่ได้เลย ภาพจริงก็ไม่ได้ ภาพ อ่าภาพเสมือนขนาดใหญ่ก็ไม่ได้ ภาพ จากเลนส์เว้าต้องเป็นเสมือนขนาดเล็กเท่านั้นนะครับ แต่เลนส์นูนนี่เกิดได้ทุกแบบนะ เกิดได้ทุกแบบเลย อ่ะ เผื่อใครอยากลองนะครับ ลองขยับวัตถุไปเข้าใกล้กับเลนส์มากขึ้นก็ได้นะ ไปอยู่ข้างหน้า F ก็ได้ อยู่ตรง สอง เอฟ อยู่ตรง F ได้หมดเลย แล้วก็ไปเช็คตามที่เราบอกกันนะครับ ดังนั้นตอนนี้เราถือว่าเราเรียนการวาดรูปของเลนส์เว้าเลนส์นูนจบแล้ว นะ โอเค ประมาณนี้นะ ลองอะไรหน่อยไหมอ่า อ่ะ แจกขีดหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็อาจจะเป็นคาบท้ายๆแล้ว อ่า ให้โจทย์สักนิดนึง อาจจะเป็นอะไรที่ดูปวดหัว ปวดประสาทสำหรับเรา สมมติมีเลนส์นูน อ่า เลนส์นูนอยู่ตรงนี้ เอียงไหมเนี่ย เอียงนิดนึงนะ ขออภัย อาจารย์ก็วาดให้ตรงหน่อยก็ไม่ได้ มีเส้นแกนมุกตรงนี้ เอาวัตถุวางเป็นวัตถุสีแดง วางอยู่ด้าน ด้านล่างอย่างนี้ เออ ถ้าตรงนี้เป็น C หรือระยะ สอง เอฟ ระยะ F อยู่ตรงนี้ อ่ะ F ระยะ F อันนี้ สอง เอฟ สอง เอฟ ถามว่าจะเกิดภาพชนิดใดและเกิดภาพบริเวณตำแหน่งใด อ่า คำว่าบริเวณตำแหน่งใดก็คือเกิดระหว่างช่วงไหน เกิดภาพ อ่า ระหว่าง F ถึง สอง เอฟ เกิดภาพระหว่างกระจกถึง F หรือเกิดภาพหลังจาก สอง เอฟ เป็นต้นไปอะไรอย่างนี้ อ่ะ ให้ลองวาดรูปกัน ตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาพักไปด้วยในตัวแล้วกันเนาะ ประมาณ ห้า นาทีนะครับ พักกันสัก ห้า นาทีนะ สำหรับในคลิปวิดีโอก็จะจบการวาดภาพไว้เท่านี้นะครับ ลองทำข้อนี้ดูนะ อ่า โอเคครับ พักสัก ห้า นาที เอ๋ โอเค